รีวิวจากลูกค้าการใช้งานไดนาโมเพลาลอยไฟ หนึ่ง เฟส ห้า กิโลวัตต์ ไดนาโมเพลาลอย The Fox รุ่น ST ห้า กิโลวัตต์ ไฟ หนึ่ง เฟส สอง สาย สองร้อยสามสิบ โวลต์ นำมาใช้งานกับเครื่องเชื่อมได้ทุกรุ่น เชื่อมสบาย แรงดันไฟคงที่ด้วยระบบ เอ วี อาร์ ป้องกันไฟฟ้าตกหรือไฟฟ้าเกิน